เดี๋ยวโกรธกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นโอ้โหแล้วนะ
ค่อยๆลงอย่าง
ไม่ให้เสียบุคลิกภาพของประธานสภา
แต่พี่แดงเนี่ยเขาลงแบบ
เขาเป็นคนสุภาพ
เนี่ยบอกอยู่ใกล้โรงพักแล้วตรงไหนไม่รู้เนี่ย บอกได้ช้าเดี๋ยวจับหน้าโรงพักแล้วประกันไม่ได้นะ
ไม่ต้องไปได้หรอก
ทำเท้า นี่ครับ นี่ครับ ได้ ผู้ต้องหามานี่ ก็ ผู้ขับขี่รถให้กับ มือปืน และมือปืนยังหลบหยัดสมาชิกสภาเขตห้วยขวาง ไม่ดินแดงเขตดินแดง นะครับกับคุณแม่พามามอบตัว ก็เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งขณะนี้เรา ตามอยู่นะครับ ก็คิดว่า จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากไปอยู่กับญาติที่ไปทำไร่ไปทำสวนยางอยู่นะครับเราเข้าไปใกล้ถึงตัวแล้ว
น้องเอทราบไหมคะว่าหนุ่มเขาจะก่อเหตุแบบนั้นนะคะ
ไม่ทราบครับ
เขาก็ชวนคนนั้นหนุ่ม
คือกลับบ้านด้วยกัน
กลับบ้านแต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
เขาว่าเขามีปืน
ครับ
พอตอนที่จังหวะที่เราขับไปแล้ว หนุ่มเขาไปยิงเนี่ยคือจังหวะนั้นมันเป็นยังไงคือ
จังหวะขี่รถกลับบ้านเลย
อีกคนนึงเขาคนตายเขาจะกลับบ้านพอดี
คือผมกำลังกลับบ้านกันกลับทางนั้นอยู่แล้ว
แล้วไปเจอคนตายยังไงคะ
ก็เขาเดินอยู่แล้วขี่กลับทางนั้นอยู่แล้วก็ไปเจอ
ค่ะเจอแล้วหนุ่มเขาบอกให้เราจอดหรือยังไงอะคะ
ไม่ได้จอดครับก็ขี่รถตามปกติ
แล้ว
เขาก็ยิง
ตอนนั้นเราตกใจไหมทำไมได้ทักกับเพื่อนไหมคะว่าทำไมถึงทำแบบนั้น
ก็ไม่ได้ทักเราก็ตกใจครับก็รีบขี่รถกลับมา
ค่ะ
ไปเจอโดยบังเอิญหรือว่าตามมาเนี่ย
มีเรื่องอะไรถึง ต้องไปยิงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ถาม
เนี่ยหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มีดิ ที่ได้ เราไปด้วยกันแต่สามคนเรารักกันเนาะ
สีอะไรไม่แน่ใจ
แล้วตอนที่น้องไปนั่งกินอยู่ในร้านอยู่เนี่ย
เดี๋ยวฝ่ายมามอบตัวไหม ฝากบอกเพื่อนว่า
กันนะครับ
อ๋อก็
ต่างคนต่างมา
ที่แรกมันไป
แล้วตอนกลับไปขับรถซ้อนมาได้ไงเข้ามาซ้อน
ครับ ก็เจอกันนะครับ
พวกเรามากี่คนอ่ะ6-7 คน
ผมไปกัน3 คนครับ
อ๋อก็มีเพื่อนในนั้นต่างคนต่างมากันอีก
ครับ
ของเข้ากี่คน
ของเขาไม่รู้เลยครับ
อ๋อในร้านไม่เห็นนะกี่คนนะเห็นบอกเยอะ
ของ ที่โดนยิงครับ
กลุ่มเข้า
เยอะครับ ประมาณ20 กว่าคนได้
แต่คนชนนี่เราโดนชนเราอะโดนชน
อยู่ตรงไหนนะซอยอะไรนะ
นี่ชนทำให้คนตายเลยไม่รู้ดิ เรื่องนิดน้อยน่าจะขออภัยกันได้นะมันเมาแล้วก็เดินชนได้ ไม่ถึงก็ต้องฆ่าเขาตอนกลับไปก็ไม่ได้ พกปืนก็ไม่เห็น ถามอะไรไหม
วันนี้ที่เข้ามามอบตัวในวันแม่นี่เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
คุณแม่
ให้ลูกมามอบตัวอย่างเดียว ถ้าเกิดก็โทรมาวันไหนก็อยากให้ลูกมามอบตัวอย่างเดียวอะค่ะไม่คิดจะพาลูกหนีเลย
พอแบบวันที่เรารู้สึกว่าลูกอยู่ในเหตุการณ์เนี้ยเขารู้ว่าคิดว่าเขาเป็นคนทำไหม
ก็ถามลูกลูกว่าลูกไม่ได้ทำก็บอกลูกไม่ทำลูกก็มามอบตัวนะลูกนะอย่าหนี อย่าหนี
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้บอกแม่ไม่ได้บอก
ค่ะไม่ได้บอก
ไปก่อนเลย
ค่ะไม่ได้บอกแม่นะ
แล้วโทรมาหรือแม่โทรไป
ก็โทรมา
โทรมา
ค่ะแล้วบอกว่า ให้ลูกมามอบตัวนะลูกอย่าหนีแค่นี้ จ้ะ
เอาความนิสัยของเขาเป็นคนยังไงบ้างครับ ใจร้อนหรือว่า
เอาใจไม่ร้อนค่ะธรรมดาก็ใจไม่ร้อน